ช่างสำราญจะพามาดูเรื่องอะไรครับวันนี้นะครับ วันนี้พอดีมีโอกาสได้ ทำงานตรงนี้นะครับ เป็นงานเอ่ออะไหล่ช่วงล่างครับผม เกี่ยวกับงานช่วงล่างนะครับ อะไหล่ตัวนี้ก็คือนะครับ เนี่ยครับ กากบาทเพลากลางนะครับเขาเรียกกากบาทเพลากลางหน้าตามันจะเป็นสี่แฉกอย่างนี้นะครับ โดยที่ว่ามันจะมีลูกปืนนะครับ เนี่ยครับเป็นชนิดของลูกปืนนะครับ ในการประคองตัวมันนะครับ เนี่ยครับกากบาทนะครับ คันนี้ กากบาทแตกนะครับ กากบาทแตกรถคันนี้นะครับ ทีนี้กากบาทนะครับ กากบาททำหน้าที่อะไรนะครับ กากบาทนะครับทำหน้าที่ ซับแรงเหวี่ยงของเพลานะครับ ไม่ให้เพลามัน สั่นนะครับ ก็จะเป็นการเหวี่ยงนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวแกนเพลานะครับ รับน้ำหนักมากนะครับ มันจะเป็นการส่งไปทอดๆกรณีที่ว่าเพลาเราเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ มันจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ในการหักเหนะครับของตัว แกนเพลานะครับ ที่มันยาวมากเกินไปนะครับ ซึ่งมันยาวเกินไปมันก็จะไม่เสมอก็ต้องใช้ตัว กากบาทตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ กากบาทเพลากลางนะครับ มันจะมีอายุการใช้งานไหม กากบาทเพลากลางนะครับ มันเสียตามอายุการใช้งานครับ อาการเสียของกากบาทเพลากลางนะครับ อาการเสียของมันก็คือ มันจะมีเสียงดังครับ เสียงดังในลักษณะที่ว่า เวลาเราออกตัวนะครับ เวลาเราออกตัว มันก็จะมี เสียงดังแก้งแรงนะครับ เดินหน้ากระดังแก้งแรงนะครับ ถอยหลังมันก็จะดังแก้งแรงอย่างนี้นะครับ ถ้ามีเสียงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ามีเสียงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านก้มลงไปดูช่วงล่างของท่านนิดนึงนะครับ ตรงเอ่อ แถวเพลากลางนะครับ เอามือเข้าไปโยกแล้วก็หมุนดูนะครับ ว่า กากบาทเพลากลางนะครับ ของเรามันมีเสียงไหมนะครับ โยกโยกตำแหน่งนี้นะครับนี่ครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่ลักษณะนี้เราก็โยกอย่างนี้นะครับ เนี่ย โยกอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเรามีอะไรงัดนะครับ ก็ลองงัดดู ถ้ามันเคลื่อนตัวได้นะครับ ถ้ามันเคลื่อนตัวได้ อันนั้นก็ถือว่า กากบาทของเรานะครับ เริ่มจะมีการเสียแล้วนะครับ นะครับ หน้าตากากบาทเพลากลางก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ และแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ก็ดูสินค้าที่มันดีๆมีคุณภาพหน่อยนะครับ ในการเอามาใส่นะครับ เพื่อความคงทนนะครับ เอ่อถ้าเป็นไปได้นะครับ กากบาทเพลากลางนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็หลีกเลี่ยงการใส่ อัดจระบีนะครับนี่ครับ ถ้าอัดจระบีแบบนี้นะครับ บางที่เราก็ลืมนะครับ เราลืมนะครับ ไม่ค่อยได้อัด น้ำมันก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับ แต่เดี๋ยวมากมาตรฐานนะครับเดี๋ยวนี้ก็ผลิตออกมาจะไม่มีที่อัดจระบีนะครับ มันจะไม่มีที่อัดจระบีนะครับ ก็คือ ใช้งานพอเสียเราก็ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ กรณีที่ว่ามีเสียงดังนะครับ พยายามกดดูเสร็จปั๊บ พยายามไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยกากบาทมันจะหลุดนะครับ มันจะหลุดแล้วก็รถเราไม่สามารถวิ่งต่อได้ ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ ในกรณีที่ว่ากากบาทหลุดนะครับ กากบาทแตก ถ้ากากบาทแตกนะครับ มันจะทำให้บ่าของเราตรงนี้เสียนะครับ เราก็จะได้ซื้ออุปกรณ์ตรงชุดนี้ใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษา นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ จากช่างสำราญ ซ่อมรถยนต์อู่สำราญเจริญยนต์ครับผม